จะแนะนำการใช้งานระบบร้านอาหารนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันสำหรับร้านอาหารที่ไม่ใหญ่มากนะครับก็คือไม่ต้องกำหนด shift นะครับแล้วก็มี outlet เดียวนะครับตรงนี้ก็ จะลดความ ซับซ้อนในการใช้งานลงนะครับซึ่งก็จะต่างจากเวอร์ชันที่เป็น Hotel Mode นะฮะ ซึ่งเวอร์ชัน Hotel Mode เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างซับซ้อนในรูปแบบของโรงแรม นะครับสำหรับตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับร้านอาหารที่ ไม่ใหญ่นะครับ ล็อกอินเข้าไป password ไม่ถูก นะครับก็จะมีอยู่ 3 ส่วนนะครับตัวจัดการออเดอร์นะครับก็เป็นส่วนงานของ พ่อครัวนะครับหรือว่าเชฟนะครับ เอาไว้เช็คออเดอร์นะครับว่ามีออเดอร์อะไรเข้ามาบ้างนะครับและส่วนแคชเชียร์แล้วก็ตั้งค่าระบบนะครับลองเข้าไปดูฟังก์ชันของแคชเชียร์ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ billing เหมือนกันนะครับ ลองดูโต๊ะ2นะครับเปิดโต๊ะ โอเคนะครับแล้วก็มี รายละเอียดของเมนูต่างๆเนี่ย ก็ไม่ต่างกันนะครับกำหนดรูปภาพได้นะครับกำหนดโปรโมชั่นต่างๆหรือ discount ได้นะครับแต่ว่าจะทำงานได้สะดวกกว่านะครับเวอร์ชันของ Hotel Mode นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ QR Order ด้วยนะครับกรณีที่มีการ ตรวจสอบนะครับว่า ต้องการดูว่ารายการอาหารของลูกค้า พ่อครัวทำถึงไหนแล้วนะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับอันดับแรกก็คือส่งรายการเข้าครัวไปนะครับตรงนี้รายการก็จะวิ่งเข้าไปในครัวแล้วนะครับเพราะนั้นในครัวเนี่ยก็สามารถที่จะ ตรวจสอบออเดอร์ได้นะครับรวมถึงการทำ status ต่างๆนะครับ ซึ่งทางฝั่งแคชเชียร์ก็จะทราบนะครับว่า เมนูถึงไหนแล้วนะครับ ก็เป็นอีก เวอร์ชันหนึ่งสำหรับร้านอาหารที่ไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ที่พิเศษก็คือมีเรื่องของการทำเรียกว่าบันทึกรับ และกระจายสินค้าด้วยนะครับเพื่อเช็คสต็อกคงเหลือต่างๆนะครับเช่นสินค้าที่เป็นขวดนะครับที่เป็น instant นะครับก็สามารถที่จะ ดูในเรื่องของ สต็อกคงเหลือต่างๆได้นะครับว่าสต็อกคงเหลือนั้นมีปริมาณเท่าไหร่และรับเข้าเท่าไหร่นะครับสังเกตได้จากตรง เมนูเครื่องดื่มนะครับตรงนี้ก็สต็อกคงเหลือเหลือ41นะครับตรงนี้เหลือ21นะครับก็สามารถทำบันทึกรับได้นะครับชากาแฟก็ไม่มีนะครับก็จะเป็นสินค้าที่เป็นชิ้นนะครับที่สามารถนับสต็อกได้นะครับตรงนี้ก็น่าจะเหมาะกับ ร้านอาหาร ทั่วไปนะครับก็คือไม่ได้ใหญ่แบบโรงแรมนะครับผม ตรงนี้มีฟังก์ชัน QR Barcode ด้วย นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะสแกนบาร์โค้ดกรณีถ้าเกิดว่า ในห้องอาหารของเราอาจจะมี เขาเรียกว่า snack นะครับที่เป็นห่อนะครับหรือใช้กับมินิมาร์ทอะไรประมาณนี้นะครับหรือสินค้าที่เป็น souvenir นะครับร่วมด้วยก็สามารถที่จะกำหนดตัวบาร์โค้ดนะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับตัวเครื่องยิงบาร์โค้ดก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับตัว ระบบ Point of Sale สำหรับร้านอาหารที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะ นะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายและสะดวกนะครับ รายการรายละเอียดต่างๆ ก็มีการย้ายโต๊ะยกเลิกบิลอะไรต่างๆ ได้เหมือนกันนะครับผม นะครับ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ